ก็สวัสดีให้ผมjoker515นะครับอยู่เกมฮอนนะผม กับฮีโร่ทันเดอร์นะครับโอเค ยืนกลางเจอเดเวอร์ มาก็ดูต้นเกมนะครับเกมนี้ไม่นานเหมือนเดิมสวัสดีที่โรบไฟเพจ Facebook ได้เลยนะครับผมเราก็ เอาไอเทมมาเหมือนจะเป็นบัตรชาดิตแต่พอตังครบก็6ก็ซื้อขวดก่อนนะครับอาจจะไว้ทีหลังนะครับผมหลอดฟาร์มหรอ โอหลอดเขียวฟาร์มนะครับ โดนในโวล่อแล้วป๊าบดึงโดนด้วยชิบหายนะครับโดนปล่อยตดล่าอยู่พยายามพาหัวตัวเองฮะให้วิ่งไวหนีเข้าป้อมอ้าวป้อมตีแล้วยังไงผ่าสวนอ้าวโอ้โหจากผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่านะครับแล้วโดน first blood เข้าไปด้วยครับเดโวแม่ สมมุติว่าถ้ามันเปลี่ยนจากผ่าตัวเองเป็นผ่าหัวเดโวเนี่ยมันอาจจะตายก่อนนะแต่มันเลือกผ่าหัวตัวเองเพื่อให้วิ่งไวแล้วกลับมาที่ป้อมก่อนนะฮะ เดโวก็ไปตายแทนวะ ช็อตเมื่อกี้ยังไงผมก็ผ่าเดโวแน่นอน <laughs> ไอ้นี่ผ่าหัวตัวเองนะ ก็สุดท้ายก็โอเค จบสวยอยู่ ฮีโร่ฝั่งเราก็มีเฮ้ยโดนเงี้ยเหรอ มีมาเตอร์อาร์มทันเดอร์ เลวานอร์ลอดแล้วก็เคนนะฮะฝั่งข้ามีฟินโกลเด้นวิว ไพโลเดโวนะครับแล้วก็แม็กมัด มากาบาต้า ทอนะฮะทอกระดอกไอ้มี <laughs> อวตารทันเดอร์ แบบ มีทอเยอะจังวะเนี่ย ไอ้มีทอแม่ง 3-4 ร่างแล้วเอา ชิปหายแล้วรอบนี้ไม่น่ารอดขวดหมดด้วยอ้าวตายแล้วผ่าสวนไปแรงหมัดตายไหมทีเดียวปึ๊บเอ้ยโอ้โหรอดเฉยอะกำจัดทิ้งฮะถือว่ารอดอยู่ครับโอ้โหโดนเหลี่ยมโกคืนนะ อวตารทันเดอร์เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ T H U โอเค อันนี้ร่างที่เราดูใช่ไหมเนี่ย stop ไปก่อนนะมันยาว ทอ HD นะฮะอันนี้ก็เหมือนจะทอแต่ว่าไม่ใช่นะมันเป็น dark อะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่เป็นไรนะครับปั๊บนี่ฮะแอดการ์ทอ นี่ ทอทันเดอร์ <laughs> ไม่มี3ร่างไอ้ร่างนี้หน้าโคตรตลกเลยอะ ร่างนี้เหมือนซุดมากกว่าทอหรือเปล่า อันนี้เป็นทอ HD อันนี้เหมือนในหนัง มาเวล นะครับ ทอโคตรเยอะเลย ก็ยังว่านึกถึงตัวสายฟ้าก็ต้องนึกถึงทอนะ เหมือนมี X-Men ด้วยเมื่อกี้เนี่ยมันมีตัว คล้ายๆหนังเรื่อง X-Men อยู่ตัวสายฟ้า มาครับตาฟิโอ้โหผ่าไปครับได้เฉยครับแล้วฟิน สวย ทีเดียวรอด ตีเสียบอุ้ยเอ้ยเสียบเหนียวมาแล้วเหลือ15แล้วรอดเฉยอะแมงมัดโอ้โห ผ่าอีกทีได้ไหม <laughs> ตีคูดาวอยู่นะครับ
A fine
โอ้ข้างล่างฮะเคนเสร็จฟินเดโวลงล่างแล้ว
strategy.
มา
<laughs>
เฮ้ยเสียงหัวเราะ
ศัตรูหายไป
เสียงหัวเราะทอป่ะ
With haste!
ดันกลางดีกว่า
โจมตี
เจอทอ HD ด้วย
My is a sign of defiance.
<laughs> อ๋อยุคก่อน HD ไงยุคนี้ต้อง 2K แล้วป่ะ เออ ยุคก่อน HD ก็รู้ แล้วอ่ะ
Make way for a god! The mightiest!
ครับช็อตไป ป๊าบ โอ้ยมัน6นะโดนมันปล่อยตดกัดตายเนี่ยอ้าวชิปหายด้วยฮะโดนกัด ตายไหม พาสวนมาแรงอยู่เหมือนกันนะมาดิเอ้ยระวังโดนฮุกทีเดียวเอ้ย
For Asgard! I approve.
เกือบ โอ้ถ้ามันเก็บลูกกระชากไปตอนหลังนี่แตกก่อนมันนะเนี่ยทำเป็นเล่น มาตีพร้อมครับ
Here's a taste of Mjolnir.
ไปดูเลนอื่นเผื่อมีประเด็นจะได้พาให้ เคน
Make way for a god!
กระชากไหม ป้าบ้าโดนมาได้รอตันเคนกระชากมา สวย นึกว่าผ่าจังหวะนี้
โจมตี
<laughs> ดูเลนอื่นอยู่มันยืนเม่อๆเนี่ยดูเลน <laughs> ไอ้อย่างเฮี้ยเลยสัตว์นึกว่าจะไม่ลาเห็นไม่ลาตัวล่างเฮี้ยได้ไม่ดู <laughs> ไม่ดูพอดูข้างบนก็เอาเหมือนกันผ่าเหมือนกันสวย
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็ก อนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
With haste!
ศัตรูหายไป
ศัตรูหายไป ตายครับโดนดึงแล้วเดโวกัดผมว่ารอบนี้น่าจะตายน่าจะหนีไม่ออก
The mightiest!
ถอยไป
เอาเป็นจอเวท
Make way for a god!
ได้รูนวอล์กไป มาก็อัพ2นำตามด้วย1นะฮะ คิว2ก็ผ่าหัวนะครับ damage แรงอยู่ครับ 330 stun 0.4 วินาทีครับแล้วก็
Here's a taste of Mjolnir.
พาแล้วก็เช็ควอร์ดได้ด้วย
I approve.
skill 1 เป็น
โจมตี
skill ช็อตนะครับช็อตและชิ่ง9เป้าหมาย cooldown น้อย เอาดูเลนอื่นเยอะวะ ดูอะไร ulti ไม่มีอ๋อรอ warp ulti ก็พาทั้ง map นะครับ
Fine strategy.
skill 3ยังไม่ได้อัพ3เป็น passive
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
มาเสียบ ไฮโล skill ป๊าบไงเร็วนอนออุ้ยตัน2สวยอยู่เนี่ยหลอดมาเติมโอ้โหรอดเฉยวะ ตรงนี้ว่าไงครับทันเดอร์ อยู่3ครับเดโวดึงก็คือปล่อยเมาส์เลยนะถ้าพลาดโดนดึงอ่ะ คนวิวมันตันทับแน่โอ้โหเต็มบอกโคเด็กด้วย
By my father's beard!
ขึ้นไปละ
A fine
ระวัง
อันตีจะมาในอีก5
strategy.
โจมตี
วินาที
อย่าริอาจมา
ป้าบฟินสูงแม่ดีตามไม่โดนเฮ้ยหลอดเฮ้ยพี่เทหลอดเคนบังเกือบโดนโอ้โหเคนสวยเก็บ2แม่เกือบแตก เดินติดนิดนึงครับโอ
Make way for a god!
้ ย สวยเฉย ไปกลับบ้านกันครับ
ศัตรูหายไป
ศัตรูหายไป เคนกูโดนอีกแล้วนะครับโดนผุไปแล้ว เดโวดึงปั๊บหลบได้ครับมันแน่ รออยู่ดึงโดนตายแน่ ทันเดอร์มาเติมอีกครั้ง
Make way for a god! Here's a taste of Mjolnir.
ตรงนี้มีวอร์ดอยู่ แต่วอร์ดฟ้าไม่เป็นไร
A fine strategy.
เฮ้ยเห็นเหรอ
By my father's beard!
เห็นไหม ไม่เห็นเหรอ อ้าวฟิน ซูมโอ้โหเจ็บอยู่เหมือนกันครึ่งหลอด
Make way for a god!
ปั๊มขวดก่อนครับเดโวเข้าหลังฮะโอ้เดโวได้รุนเฮดด้วยครับสวยละแอบป่าพาไว้ก่อนโอ้โหเดโวไปตดไล่อยู่ไปทีเดียวโอ้โหโดนกัดอาร์ม
Mjolnir.
โอ้โห อาร์มบอกวัวตีช่วยตัวเองดีกว่าโอ้โหเดโวเก็บ2ชี้หายแล้วอุ้ยว้าไปไหนอ่ะ ออกไปบนครับมีรูนเฮดอยู่โอ้โหมาครับ เรวนอโดนนะครับเดโวไปดึง โอ้ไล่ปล่อยตดพอมีเฮดแล้วตี ไง มีกาดเปล่า เอ้ยเดโวกาดส่วนไหมมีไหมมีไว้ทีเดียวโอ้โหหลอด เป็นแลกเลือดหรอแล้วโดนแทนนะครับ เอาแล้วมึง
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
พา เรียบร้อย แตกว่าแล้วเชียร์25 วิมีอันตีอ่ะ ยังไม่มีก่อ25 วินานแล้วเนี่ย
By my father's beard!
อุ้ยโอ้โหผ่าเจ็บปวดรอ skill หนึ่งช้อยทีหนึ่งแล้วอย่างไงโอ้โหเคนกระชากมาบน ต้นไม้ครับ
Make way for a god!
แล้วฟินเจอ skill หนึ่งช็อตไป skill หนึ่ง cooldown แค่2 วิเท่านั้น เราไม่กลับนะหาเลือดน้อย
Mjolnir is ready.
ตัวนี้ก็ต้นเกม
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
จัดมาแรง โอ้แล้วเป็นดาบอินนะครับ
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
จอเวเลเวล 2มาก่อน จะไม่เอาเวล 3ขึ้นดาบอินก่อน
With haste!
อ้าวโดนกัดแล้วไพโลตามไปครับ โอยหลอดอันตีสวนโอ้โห ไงมาดามมาเติมอยู่ครับอันตีใส่เรวานอช่วยครับ ยิงเสียบสวนอุ้ยแมงมัด สวยอยู่เหมือนกันชิบหายแล้วทันเดอร์มาเอ้ยแมงมัดข้างหลัง มันไม่เห็นหรอวะ มาทันเดอร์ เดโวมาพาแมงมัดจะเสียบแล้วเพื่อนตายไปแล้วโดนนะ
โบนี่คงอยู่ไม่
โอ้แมงจุกแมงจุก
Strategy.
มีรีเจนนะพาหัวตัวเองไปหนึ่งที
ถอยไป
ชิบหายแล้วกดเดวิวมาครับกดรีเจนเลย มากดรีเจนละ แมงมัดโดนอันตีแน่ไอ้เหี้ย5 วิ 4 3 2และ1พาเลย ยังไม่ผ่าโดนตันอยู่ไปพา ป้าบนั่นไงฮะแตก2
ยิงมาก
โอ้แมงมัดบอกไอสัตว์ไปกูดีใจเดินกลับบ้าน
With haste!
ไปบอมบน โหนวิวโคเด็กอะ
เฮ้ยกอง
โคเด็กไวจังวะ
ชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
โจมตี
ไปวาร์ปล่างครับเอ้ยโอ้โหแล้วบิงมากัดเลยเหรอ นอช่วยด้วยนอโอเค ลงไหมครับมาด้ามันตีให้แล้ว ฟ้ามาพันเดอร์ช็อตเดโวไปก่อนและหันไปผ่าหัวฟินนี่ว่า เนี่ยช็อตสกิลหนึ่งใส่เดโวไป สวยเก็บ2ไปไหนแมงมัด อะไรมานอมาโดนด้วยครับลงอุ้ยลงตันเร็วลงแล้วผ่าโอ้โหเก็บ3ไปดิแล้วล่วงฮะเห็นนะผม มาเทิร์นตามอยู่ ไปอุ้ยติดคีพาหัวเดี๋ยวหน่อย ไม่ได้บนอมันสับไวอยู่แล้วพาหัวไปพาหัวช็อต สวย ข้างบนแลกกันเหรอหลอดกับ ไอ้ไพโลอ่ะ สงสัยโดนพิษหลอดตายที่หลัง เป็นกิมมอโหได้กิมมอละ12 นาทีครับกิมมอเจาะเวทแจ๋วเลย พาหัวแตก เผลอไม่ใช่ฟินโดนปุ่ม R ปุ่มเดียวตายไม่เอานะ โอ้โหยมแล้ว โอ้ยมแล้วเสียบมาแรงเหมือนกันนะครับเคนช่วยด้วย พาสวย
Worthy enemy!
โอ้โหแรงชิบหายเลยตอนนี้
อย่างรู้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า
Yes!
รู้มาเอง
For Asgard!
นี่บอกอะไรแอดการ์ดแอดการ์ด
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เฮ้ยเดโวดึงอ่ะชิบหายโดนด้วยฮะเอ้ยมาดามาตีช่วยเคนยูช่วยอีกโอเคสวยรอผ่าหัวไป มาดามได้คิว อันนี้ได้รูนดีด้วยเนี่ยลด cooldown 30% ครับ อันตีก็อีกแป๊บเดียว
Yes.
เฮ้ยไพโลอันติ บับ ไม่มีเหรอ โอ้โหฉีด เอา โดนมาฉีด โดนผ่าสวนละสกิลหนึ่งทีนึงโอ้เรียบร้อยกิ้งก่า โอ้ยตาย โอ้ยเคนบิงไปกระชากเลยครับโอ้ยยังไม่โดน หลอนตีใส่แมงมัดไปแล้วน่าจะไม่ตาย โอ้เดโวมากาดครับพาหัวช่วยหน่อยไป อันตีไปเลยอ้าวอันตีเก็บ2โอ้โหแล้วยังไงเดโวเก็บ3ฟิน1และ2ถึงไหมพาหัวตัวเองไป หน้าเด้าจริงๆฟิน
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
กดวิวแมงอยู่ โอ้โหตุ๊กตาเลย ครับ
Make way for a god!
ปล่อยมันของนำมันก็แรงดิตัวเนี้ย ต้นเกมของมันเลยอย่างแรง
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
มีของนำอีก ผ่าทีหัวแตกอ่ะ โอ้ยรุนเฮดด้วย
I approve.
ฟินเตรียมออกนูเลยนะครับ ออกนูก่อน
โจมตี
หนูก็คุ้มอยู่นะอย่างน้อยกัน
A
อันตี้ทันเดอร์กันเคนยูได้ก็โอเค
strategy.
เคนสั่งบวก
โจมตี
ไปโอ้โหไม่นี่ขนาดบิงเนี่ยยังไม่โดนเลยโอ้โหเดโวโดนว่ะ ปาช็อตไปก่อน เคนยูเลยเหรอยูเลยเหรอได้ยูก็พาไปแมงมัดยมอยู่ช็อตช่วยอยู่ครับสวยทันเดอร์ได้คิวแล้วยังไงโกลเด้นวิวลงมาตันโอ้โหมาหน้ามันตีช่วยอะไรช่วยไม่ได้ฮะแล้วข้างหลังว่าไงอันติบาบโอ้โหเฮียหายสี่ตายห้าด้วยอันนายด้วยครับโอ้โห แรงจ้า โอ้ราชาผู้นวตารนะฮะโอ้เยี่ยสวยเมื่อกี้นี้ ผ่าทีตายสี่เลย แล้วเป็นที่อะไรตรงสกอร์ตรงนี้ไม่ขึ้นวะเนี่ยตรงเนี้ยชอบบั๊ก
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้ว
สงสัยมันคำนวณไม่ทันหรือเปล่า แตกสี่อ่ะ แจกบอลก่อน เอ้า ไม่แก้เว้ยมันมา
A fine strategy.
เฮ้ย ตรงกลางใครโดนครับ หลอดเขียว ป๊าบ นี่เลย
For Asgard!
ไปไหนอะฟาร์มเลือดเต็มมานาเต็มอยู่ ออกอะไรต่อรี skill นะตามสู่ก็รี skill ไปเลย มาแรงแล้ว รี skill ก็เบอร์ผ่า2ทีฟินตายแล้ว ถ้าหนูยังไม่มาผ่า2ทีตายแน่นอน
I approve. The mightiest!
บวก เดโวดึงครับเดโวหลอดโอ้โหเอ้ย
Make way for a
สวยเนี่ยชุดใหญ่ใส่ลงหลอดมาแล้วอะตัวอื่นไม่มี skill แล้ว
Asgard!
ลุยเลย มาฮันเดอร์พร้อมแล้วฮะ
I bring the thunder!
เคนยูไปก่อน ยูเดโวซะด้วยฮะ ไป ผ่าช็อตอันตี้โอ้โหได้มาตัวหนึ่ง
Taste of Mjolnir.
สวยได้2โอโมตี้
Make way for a
ไปครับ GG มาอะไรอะรีกิว
I tire of waiting.
รี skill บวกเจาะเวเดล3นะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ฟินยังไม่ได้หนูก็น่าจะเรียบร้อย โดนรี2ทีตายแน่นอน
A fine strategy.
สั่งบวกอย่างเดียวเลยเฮ้ยแมงมัดย่มแล้ว ย่มแล้วเสียบหลังมาโดน2ตัวฮะ โกลเด้นวิวช็อต โอ้โหนอกูไม่รอด โอ้โหเคนโดนดึงอีก
For a god.
แต่ได้บอกเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โห อุ้ยถ้าได้2ลีนี่ตายหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันอีก14วิอ่ะ รอไปก่อนรอมันตาย2ลีได้3ตัวแน่นอนเฮ้ยสวยสวยสวย5 4 3 2 1เอ้าช็อตพา1พา2พา1ลี ลีดิ
ฝีมือยัง
ลี มันไม่ลีอ่ะโอ้โห
With haste!
อะไรอ่ะได้แน่ฟินน่ะ ไม่รีเพราะ เอาอีกรอบหนึ่งว่ะ
Find me a worthy enemy!
เลี้ยงให้เด็กมันโตอ่ะ
By my father's beard!
แม่ดีซิวกิมมอน่าจะตายอยู่เมื่อกี้นี้
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
Make way for a god!
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ตอนนี้ก็19ทีนะกดไป27ละทันเดอร์ ไปรีบจบตัวนี้มัน timing โหดมันต้นเกมนะ <laughs> นี่เข้าสู่กลางเกมแล้ว
I approve.
เดี๋ยวได้ตัวทองจะแย่หมด <laughs> มีตัวทองมีกันเวทน่าจะแย่อาร์ฟรอด ulti ไปละ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
บวกโดนบิงกัดละฟินซูม ครับ ช็อตไปก่อนโอ้ยเคนยูฟินนะฮะ พาไปโอ้ยเดโวช่วย ไอสัตว์เอ้ยกระชากกลับมา ตีปลาแรกไปไม่ต้องสนใจ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
สวยจ้า โยมเอ้ยตันสอง ไฮโลก็ตันสองครับจะตาย <laughs> แต่ไม่พอเอ้ยโดนกัดช่วยหน่อยมานาตันช่วยครับ มา เดโว โห28ไปละ ไป ผ่าไปเลย เฮ้ยปิดตำนานเอ้ยเกือบตายเฮียกลับบ้านเลย โอ้โหนิดเดียวครับแล้วปิดตำนานนี่แจ๋วเลยเนี่ย
เกมโห
อนายแล้วเหรออ๋อไม่ใช่อิม
หลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
อ๋อมันไม่ได้อนายมันอิมหรือปะไอตอนนั้นนะตอนแรกอะอีซาคีเนี่ย
A fine
ซาซีข้างล่างเนี่ย
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
โอ้โหเด็กเลย <laughs> ไม่รู้จะออกอะไรแล้วของเวทเต็มแล้วทาฟ้าไง มาทาฟ้าได้อีกชิ้นนึงอ๋อเดี๋ยวรอจากเพื่อนสงสัย เดี๋ยวรอจากมาด้ามั้ง โอ้เดี๋ยวโอกาสนามันตีช่วยฮะ ไปครับพาเลย พา โอ้ยังไม่พาวะ ยังไม่พาเนี่ยโอ้โหพาดอกหลัง โอ้ย โอ้มันน่าจะอันนายแหละแต่มันไม่ขึ้นเลยเกม1เกม2เกม3เนี่ยน่าจะบั๊ก ไม่ขึ้นเลยว่าคิวเท่าไหร่อ่ะ ขึ้นแต่อิ่ม
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เฮ้ยเฮ้ย รอดไหมพาชีด <laughs> ไอ้รอดเฉยอ่ะโอ้เคนหมวย นี่เคนหมวยนี่ทอกระดอกเอ้ยไม่ใช่ <laughs> พา แต่ก่อนไม่ได้นะแต่ก่อนเราห้ามเล่นงี้เด็กดูเยอะ
I approve.
แต่นี้ดูหลังบ้านนะครับ 80% 6ประมาณ 70% อายุ25บวก และที่เหลือเป็น18ขึ้นไปอ่ะ
Here's a taste of Mjolnir.
คือ คนดูคลิปเราไม่มีแบบต่ำกว่า18 แล้ว
With haste!
คือ 8-90% มึง20บวกกันหมดแล้วอ่ะนะ คือแก่กันหมดแล้วอ่ะ <laughs> ทำด้วยกันมา7 ปีอ่ะ
I tire of waiting.
จากแต่ก่อนเด็กๆมใครมป้งมปลาย พูดหยาบไม่ได้ ทะลึ่งไม่ได้เดี๋ยวแม่ว่าตอนนี้มึงโตกันหมดแล้วอ่ะ
I approve.
แต่ถ้าใครแม่ยังด่าอยู่ก็ช่วยไม่ได้นะ20 กว่าแม่ยังด่าอยู่
Mjolnir is ready.
<laughs> ยังดูคลิปก็ช่วยไม่ได้จริงกว่าเพื่อน แก่มีลูกมีเมียกันหมดละไอ้เหี้ยบางคนลูก2ลูก3ละ ใช่ไหมโถแรงจริง ไป
ระวัง
ระวังอ่ะมาทุกอย่างพร้อมครับโคเด็กเวล4
I approve.
ก็จะมีมันรอรวงหลังวะ ฟินได้หนูยังไอ้ได้หนูแล้วเว้ย มาดีแม่งกดเห็ดอยู่นะ โกลเด้นวิวไม่เห็ดนะฮะ กดเห็ดอยู่ฉลาดอยู่เหมือนกัน ไป
Mjolnir.
ทุกท่านโปรดยืนไว้อาลัยกับการจากไปของการ
โห ไอ้มาดาไม่เอาของเอ้ยพลาดได้เฮียตายแน่ ตายแน่โอ้ปิดตำนาน ตังไม่มีซื้อเกิดด้วยโอ้โหสวยแล้ว เกมพลิกไหมเนี่ยเอาเรวนอเข้ามาทีหลัง นอแมงมัดยมยมไรมีตัวท้อง มายมมายมมายมโดนกัดเรียบร้อย เฮ้ยตีบ้านไปเฮียทางเดียวเดี๋ยวพลิก
ถ้ายุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
ซอยไปซอยป้อม
You are not going anywhere. Unyielding.
แตกไหม โหไม่แตก หลอดคนนำตีป้อมเลย ตีไปแตกอยู่ อีกครึ่งเดียวหลอดเอาหลอด
ไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
หลอดอีกครึ่งเดียวหลอดไอ้เหี้ยหลอด หลอดเอ้ยนิดเดียวหลอด หลอดทีเดียวหลอด หลอดเขียวหลอดเขียวโอ้โห นิดเดียวไอ้เหี้ยเอ้
เด็กๆไปน้องกับบาซ่าปะเนี่ยบุกท่าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย
ย นี่บาซ่าหลุดท่าเดียวพูดเหมือนเราเลยเหี้ยเอ้ยโอ้โหคองไม่เก็บซะด้วย นะฮะโอเคเราก็อีก17 วิครับตอนนี้ ตาม3คิวแล้วฮะอันเดอร์ อีกครั้งเดียวครับฝั่งตรงข้ามยังสู้อยู่ โหออกกันเวทใหญ่กัน2คนเลยอ่ะ มันแบบเวทมันแรงอ่ะ ฟ้าเกินมาละ ไปเอาของนี่
โจมตี โจมตี
โอ้ยสะท้อนอุ้ยสะท้อนเจอสะท้อน <laughs> สะท้อนเจอนี่ครับผ่าไปโกลเด้นวิวเอาหัวแตก ไปข้างเดียวฮะโอ้โหมันนัวหมดแล้วว่ะ นัวหมดแล้วรีผ่าทีหนึ่งตายแน่รี เลยไปผ่าเปียเรียบร้อย
สองถุงฝี
35ไปแล้ว
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า
สวยอะมาดาม โอ้ยพี่มาดามถึงว่านอ ผมมาดามมาใส่อันตีให้เหรอ นึกว่ามาดาม
For Asgard!
เรียบร้อยครับ 3 ทาง
กำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
By my father's beard!
ไปคอนมา3ทางแล้วเราอะไร
Tread lightly.
น่าจะรออันนี้แตกเลย
A fine strategy.
นั่นเองมีหลับประดาม กระทาฟ้าได้ยังฮะ <laughs> เฮ้ยยมโหกำลังยมเลยครับช็อตไป
Yielding.
โอ้ยสกอร์ไม่จบครับ3-6ครับผม โอ้แม่งบาเรียดอลกันรัวๆเลยว่ะ
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
มาดามมาว่ะ
For Asgard!
มา ไพโล ยังไงใส่เดียวแล้วเอ้ยโอ้โหวะแน่ แม่
Lightly.
เขาบอกดีรออะไรสู้ได้ มีดูใหญ่อ้าวโดนตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตาย <laughs> โอ้โดนเต้าฟินกู
Make way for a god!
ก็เรียบร้อยนะจบที่36 คิวนะครับอานายไป1ครั้งนะMVP 5โหวตเลยนะครับก็ไปแล้วบ๊ายบาย